คือมันมาจากสัญชาตญาณหรือว่าไง
ครับผม
ท้องซอยครับผม
เหรออ๋อ
ท้องซอยฮะ
ต้องบอกเลยนะเมื่อกี้นี้
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าท่าเต้นของพวกเรานั้นสุ่มเสี่ยงกันมาก
อ่า
แล้วพี่ปล่อยน้องๆขึ้นมาพร้อมกันครับผมนึกว่าจะมารุมกระทืบผมเมื่อกี้เนี่ย
อ่า ไม่ใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
แต่ step เขาได้ไหม
คุณรู้สึกว่าได้
โอ้โห
สุดยอด
เออ
แล้วคนเต้นเหนื่อยไหม
ฮะ
คุณเหนื่อยไหม
พี่อยู่ใกล้ๆผมนี่พี่ยังถามอยู่ผมเหนื่อยไหม
เหงื่อไหลเป็นน้ำเลย
หอบซะขนาดนี้ครับผม
ให้น้ำก่อนให้น้ำไก่ก่อน
ครับผม
นะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะสำหรับอ้นแล้วก็ตั้มอันนี้ก็จิ้นเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
จิ้นเหมือนกัน
นี่ก็จิ้นมาเหมือนกัน
คู่จิ้นจากบ้านเดอะสตาร์ครับตอนรุ่น9ครับผม
จิ้นแล้วจิ้นไหม
ฮะ
จิ้มไหม
จิ้มไหม
ไม่จิ้มไม่จิ้ม
ยังไม่ทันจิ้น
ครับผม อย่าง Love Sick นี่อาจจะเป็นแฟนๆจิ้นกันจิ้นให้ใช่ไหม
จิ้นให้
ครับผมจิ้นกันเองครับผม
เหรอ
จับคู่กันเอง
ไหน
ไม่มีใครจับให้
ไหนลองกอดกันให้ดูดิ
เดี๋ยว อันนี้เนี่ย
โอ้โห
อันนี้มันนานแล้วใครๆก็เคยเห็นแล้วเมื่อกี้คุณตั้มถามผมหลังเวทีว่าเอ๊ะมันมีฉากไหนเด็ดๆใน
คุณ
The School มันมีฉากถอดเสื้อวิ่งกลางสนาม
ถอด
แล้วลองถอดเสื้อวิ่งกลางเซ็นทรัลกันบ้างไหม
หนู
ถ้าจะให้ผมถอดเสื้อ
ถ้าข้างในไม่ได้ไม่เป็นไร
ถ้าจะให้ผมถอดเสื้อนะครับผม
ครับผม
ครับ
แฟนๆเตรียมถุงพลาสติกไว้เลยครับเตรียมอ้วกเลยครับผม
ทำเป็นเล่น
ไม่ได้
อ่ะ ตั้มฝากผลงานหน่อยชาวระยอง
ครับผม ก็ผลงานของผมครับก็มีรายการครับผมรายการแซ่บวัน
ครับ โอ้โห
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับผม
อร่อยมาก
10 โมงตรงทางช่องวัน
ครับ
ครับผมและอีกหนึ่งรายการคือรายการสี่โพ
โอ้โห
สี่โพดำครับผมทุกคืน
รู้จักกันดี
อ่ะ
วันพุธ 4 ทุ่ม 20 ทางช่องวัน
อ้น
ต้นละครับผม
ครับตอนนี้นะฮะก็ ละครกำลังจะ on air แล้วนะครับเรื่องหัวใจมีเงานะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
อ้าวไหนๆมาแล้ว
มีเสื้อมาแจกด้วยวันนี้
มีเสื้อมาแจกเป็นเสื้อของตกมันบันเทิงของเรา
เหล่า FC ของคุณนี่มารออยู่นานมากแล้ว
แล้วแต่
ของคุณมารออยู่นานมากแล้ว
แล้วแต่จะหย่อน
หย่อนหรือโยน
อยากได้ไหมครับข้างบนอ้าวตกเลย
ทางไหนดี
ใครอยากได้เสื้อขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เพื่อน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  Love Sick เดี๋ยวเราขึ้นไปร้องเพลง
โอ้ยอยากจะชูให้วันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ
โอ้เห็นคนหน้าตาดีหน่อยไม่ได้เลยมาเฮ้ยมึงเป็นใครวะโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน Love Sick เพื่อนกัน
ถามแฟนแล้วก่อน
ฮะ
ถามแฟนแล้วก่อนนี่ตั้ม Love Sick
ไหนๆวันนี้มันเหมือนวันจิ้นแห่งชาติเลยอ่ะ ซับเหงื่อให้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน นานๆทีเนี่ยเขาจะซับหน้าให้ผมนะฮะโอ้โห พอละ ไม่มีใครเอาแล้ว
ราคาตั้งต้นอยู่ที่300 บาทครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีใครเอาเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เออซับเอง
ขึ้นมาร้องเพลงดีกว่านะครับผมเมื่อกี้น้องๆก็เต้นกันสนุกข้างล่าง
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาอยากเมื่อกี้เคยคุยกับน้องน้องแฟนคลับน้องๆนี่เยอะดีนะเป็นยังไงแฟนคลับเราโอ้ยเขาบอกว่าแฟนคลับพวกผมมาเต้นเก่งทุกคนพี่
ครับ
เขาบอกไม่เชื่อพี่ลองชวนดิ ไหนแฟนคลับ Love Sick เต้นเก่งจริงเปล่าเสียงหน่อยแล้ว นี่ แฟนคลับไว้นะ เขาบอกว่าจัดมาเลยจัดมาเลย บอกตรงนะอะไรมันก็ไม่สนุกถ้าเราเต้นโชว์พวกเขาเหล่านี้แล้ว นี่เขาดูพวกเราเต้นนี่นะโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะ ได้เปล่า แล้วข้างหน้าที่บอกว่าเต้นเก่งเนี่ยโอ้โหนั่งกันนิ่งเชียว
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหมเต้นแข่งกันหรือเปล่า เออเต้นแข่งกันเปล่าโอเคเปล่า
เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้ มันวัดไม่ได้หรอกดนตรีมันต้องมาเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นไปด้วยกันป่ะ เฮ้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  ไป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  ไปไปไป มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่ ว่ามาแล้วว่าเหลือแค่สั้นๆแต่ที่มันน่าสำคัญจริงให้แรงให้แรงให้แรง การุณา ฟังอาจารย์ให้จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ เธอมีเวลา ให้ผมดูได้ ช่วยรับความในใจสักนิด หลับตาลงจะเห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้าที่มันจะเจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากให้เธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดถึงใครแต่เธอผู้เดียวที่ใจฉันไม่ว่าจะยังไงมีเท่าไรได้โอ้ยเหนื่อย เธอคิดยังไงกับฉัน คิดยังไงคิดยังไง เอาไป ไป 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 ลงอีกลงอีกโอ้ย เอาเข้าไป เจ๊ เก็บมานานมากจนล้นใจอยากนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ตอนนั้นเกินห้ามใจที่รักมากกว่า ห้ามต่อไปอย่าเดียวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันว่า
กรุณาฟัง ฉันได้จบ จบแล้วจะตัวจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาก็ช่วยรบกวนได้ ช่วยทำความในใจ สักนิด หลับตา
อยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
ครับไม่รู้จะทำยังไง
ดึงหน้าหน่อย
อยาก
เธออยู่ที่ไหนได้อยู่เจอกับคนแต่ก็ติดใจตลอดชีวิตในคิดว่าไงกับเธออยู่เคยติดใจฉันก็ไม่ติดใจอยากให้กูได้ในใจแต่เธอโอกาสตรงนี้อยากจะเลย
เธอคิดยังไงกับฉัน
ทำไม
ก็แล้ว
เอาไปเอาไป เฮ้ยเพื่อน เพื่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย คุณและเต้าและองค์กร สวัสดีเรียเสียงหน่อยเร็ว ชั้นบนเสียงหน่อยครับผม สุดยอดมากๆ เห็นที่ใครเขาบอกว่าคนน่ารักว่า เห็นที่ใครเขาบอกว่าผมสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเรื่องกลัวสุดแล้วก็เลยติดตัวผมมันยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมากวนหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาคุณบอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนว่า ที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายใจ ผมไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดว่า ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เรามาคนแล้วก็จากไปผมก็โดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนคนเก็บแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาคุณบอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด สุดยอด ขอเสียงสาวสวยหน่อยเร็ว แฟนคลับวายกับตันวายกับตันเสียงหน่อยเร็ว แบงค์ฟีฟ่าแบงค์ฟีฟ่าเสียงหน่อยเร็ว ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้า วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดว่า คงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคุณและคุณที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดว่า Yeah Yeah ขอเสียงคน รักพวกเรา Love Sick
คือมันมาจากสัญชาตญาณหรือว่าไง
พร้อมซอยครับผม
ครับผม
เหรออ๋อ
พร้อมซอยฮะ
ต้องบอกเลยนะเมื่อกี้นี้
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าท่าเต้นของพวกเรานั้นสุ่มเสี่ยงกันมาก
อ่า
แล้วพี่ปล่อยน้องๆขึ้นมาพร้อมกันครับผมนึกว่าจะมารุมกระทืบผมเมื่อกี้นี้
อ่า ไม่ใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
แต่ step พอได้ไหม
คุณเลยพอได้
โอ้โห
สุดยอด
แล้วคนเต้นเนี่ยเหนื่อยไหม
ฮะ
คุณเนี่ยเหนื่อยไหม
พี่อยู่ใกล้ๆผมนี่พี่ยังถามอยู่ผมเหนื่อยไหม
เหงื่อไหลเป็นน้ำเลย
หอบซะขนาดนี้ครับผม
ให้น้ำก่อนให้น้ำไก่ก่อน
ครับผม
นะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะสำหรับอ้นแล้วก็ตั้มอันนี้ก็จิ้นเหมือนกัน
ครับ
จิ้นเหมือนกัน
นี่ก็จิ้นมาเหมือนกัน
อันนี้คู่จิ้นจากบ้านเดอะสตาร์ครับตอนรุ่น9ครับผม
จิ้นแล้วจิ้นไหม
ฮะ
จิ้มไหม
ไม่จิ้มไม่จิ้ม
ยังไม่ทันจิ้น
อย่าง Love Sick นี่อาจจะเป็นแฟนๆจิ้นกันจิ้นให้ใช่ไหม
จิ้นให้
แต่ของผมจิ้นกันเองครับผม
เหรอ
จับคู่กันเอง
ไหน
ไม่มีใครจับให้
ไหนลองกอดกันให้ดูดิ
เดี๋ยว อันนี้เนี่ย
โอ้โห
อันนี้มันนานแล้วใครๆก็เคยเห็นแล้วเมื่อกี้คุณตั้มถามผมหลังเวทีว่าเอ๊ะมันมีฉากไหนเด็ดๆในเดอะสกูลมันมีฉากถอดเสื้อวิ่งกลางสนาม เราลองถอดเสื้อวิ่งกลางเซ็นทรัลกันบ้างไหม
หนู
ถ้าจะให้ผมถอดเสื้อ
เอ๊ะ ถ้าข้างในไม่ได้ไม่เป็นไร
ถ้าจะให้ผมถอดเสื้อนะครับผม
ครับผม
ครับ
แฟนๆเตรียมถุงพลาสติกไว้เลยครับเตรียมอ้วกเลยครับผม
ทำเป็นเล่น
ไม่ได้
อ่ะ ตั้มฝากผลงานหน่อยชาวระยอง
ครับผม ก็ผลงานของผมครับก็มีรายการครับผมรายการแซ่บวัน
ครับโอ้โห
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับผม
อร่อยมาก
10 โมงตรงทางช่องวัน
ครับ
ครับ
ครับผมและอีกหนึ่งรายการคือรายการสี่โพ
โอ้โห
สี่โพดำครับผมทุกคืน
รู้จักกันดี
อ่ะ
วันพุธ 4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันครับ
อ้น
ต้นละครับผม
ครับตอนนี้นะฮะก็ ละครกำลังจะ on air แล้วนะครับเรื่องหัวใจมีเงานะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
อ้าวไหนๆมาแล้ว
มีเสื้อมาแจกด้วยวันนี้
มีเสื้อมาแจกเป็นเสื้อของตกมันบันเทิงของเรา
เหล่า FC ของคุณนี่รออยู่นานมากแล้ว
แล้วแต่
ของคุณมารออยู่นานมากแล้ว
แล้วแต่จะหย่อน
หย่อนหรือโยน
อยากได้ไหมครับข้างบนอ้าวตกเลย
ทางไหนดี
ใครอยากได้เสื้อขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เป็นอย่างนี้ คิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็คงไม่กล้า
เดี๋ยว แต่ตอนนั้นเกินห่างไป มองกันมาไปกันมา อย่าเพิ่ง วัน
เหลือคุณคนเดียวแล้ว
จากไป เดี๋ยว
ก็รู้แล้ว กัน
ไม่ได้
ฉันยังเจอ
เสื้อ
แล้วจะรู้ใจไหม
หอมตัว
ไม่ใจ
ดึงได้
ใจ
ดึงได้
จากไป
ไม่รู้จะทำยังไง
ไปคนแล้ว
อยากมี
อย่าอายถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วอย่าอายเอาให้สุดเอาให้สุด
เอาสุดแล้ว
โอ้โห คนต่อไป ไม่เต้นแล้วเหรอไม่เต้นแล้วเหรอ
นี่เขาเต้นอยู่นี่เขาเต้นอยู่
เดี๋ยวพี่สอนท่า
แดนเซอร์
ยืนนิ่งๆยืนอย่างนี้
แต่ก็ เกินหายใจ ฉันให้จบ
ใครเดียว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 
แล้ว
เพื่อนไว้ไว้ไว้
เอาใครเอาใครเอาใคร
ไว้ไว้ไว้ เออ
พี่มาใคร ที
เอาเงี้ยส่งมา
เออ
เฮ้
แล้วอีกแล้วอีก
มามา
แล้วอีกเอ้า ไปแล้วไปอยู่ที่
พี่นะพี่นะพี่นะ ออกมาเลยออกมา
เธออยู่
ออกมาเลย
เป็นคนถูกใจตลอดชีวิตเลย
แขนแขนแขน
ไม่ได้รู้ได้เลยใจก็ที่ว่า
เออ
แบบ
ต่อไปต่อไป
คิดยังไงกับฉัน
ใครต่อใครต่อ
แล้วแต่เธอ
พร้อมกันพร้อมกัน มาพร้อมกันไปเลย
ขอคะแนนหยุดอีกรอบหนึ่ง
ที่สุด
ที่สุด
โอ้
โอ้
ย
เพื่อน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  Love Sick เดี๋ยวเราขึ้นไปร้องเพลง
โหอยากจะชูให้วันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ
โหเห็นคนหน้าตาดีหน่อยไม่ได้เลยมาเฮ้ยมึงเป็นใครวะโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน Love Sick เพื่อนกัน เพื่อนกัน
ถามแฟนแล้วก่อน
ฮะ
ถามแฟนแล้วก่อนนี่ตั้ม Love Sick
อ่ะไหนๆวันนี้มันเหมือนวันจิ้นแห่งชาติเลยอ่ะ
เออ
ซับเหงื่อให้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน นานๆทีเนี่ยเขาจะซับหน้าให้ผมนะฮะโอ้โห ตายละ ไม่มีใครเอาแล้ว
ราคาตั้งต้นอยู่ที่300 บาทครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีใครเอาเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เออชัดเจน
ขึ้นมาร้องเพลงดีกว่านะครับผมเมื่อกี้น้องๆก็เต้นกันสนุกข้างล่าง
เออ เออ อ๋อ
เขาบอกว่าเขาอยากเมื่อกี้เคยคุยกับน้องน้องแฟนคลับน้องๆนี่เยอะดีนะเป็นยังไงแฟนคลับเราโอ้ยเขาบอกว่าแฟนคลับพวกผมมาเต้นเก่งทุกคนพี่
ครับ
เขาบอกไม่เชื่อพี่ลองชวนดิ ไหนแฟนคลับ Love Sick เต้นเก่งจริงเปล่าเสียงหน่อยแล้ว นี่แฟนคลับไว้นะ เขาบอกว่าจัดมาเลยจัดมาเลย บอกตรงนะอะไรมันก็ไม่สนุกถ้าเราเต้นโชว์พวกเขาเหล่านี้แล้ว นี่เขาดูพวกเราเต้นนี่นะโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะ ได้เปล่า แล้วข้างหน้าที่บอกว่าเต้นเก่งเนี่ยโอ้โหนั่งกันนิ่งเชียว
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหมเต้นแข่งกันหรือเปล่า เออเต้นแข่งกันเปล่าโอเคเปล่า
เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้ มันวัดไม่ได้หรอกดนตรีมันต้องมาเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นไปด้วยกันป่ะ
ฮะ เออ
ไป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  ไปไปไป มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสาม มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่ เรื่องออกมาแล้วว่าเหลือแค่สั้นๆแต่ที่มันน่าสำคัญจริง ให้มาให้มาให้มา การุณา ฟัง ฉันให้จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ เธอมีเวลา ให้ผมดูได้ ช่วยรับความในใจสักนิด หลับตา
ลงไปให้แต่ไปมาเจอที่เจ้าที่มันไม่เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
ค่ำไม่รู้จะทำยังไง
อยากที่เธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักเธอสุดใจตลอดชีวิตไม่คิดถึงใครแต่เธอผู้เดียวที่ใจฉันไม่ว่าจะยังไงมีผู้ใดได้
โอ้ย
เธอคิด
ยังไงกับฉัน
คิดยังไงคิดยังไง
เอาเข้าไป เ
เก็บมานานมากจนล้นใจ
อย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า
แต่ตอนนั้นเกินห้ามใจที่รักมากกว่า ห้ามต่อไปอย่าเดียวกลายเป็นบ้า อย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมายแล้วก็มาตกลงกันว่า
การุณาฟัง ฉันได้จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมี เวลา ก็ช่วยรบกวนได้ ช่วยทำความในใจ สักนิด หลับตา
อยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
ค่ำไม่รู้จะทำยังไง
อยากที่เธออยู่ที่ข้างกายเธอเป็นคนที่ใจตลอดชีวิตไม่คิดไม่ไงกับเธอผู้เดียวที่ใจฉันก็ไม่คิดจะยังไงมีผู้ใดในใจแต่เธอ ฉันไม่บอกแค่สักเลย เธอคิดยังไงกับฉัน
ยังไง
ก่อนแล้ว
เอาไปเอาไป
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย